เอาเลยครับ มามั้ง
ซนทุกทริป หล่น
เที่ยวบ้านฉันวันนี้กับท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรังครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลนาหมื่นศรีซึ่งเป็นตำบลของศิลปะวัฒนธรรมที่นี่นะครับ มีเรื่องราวของผ้าทอ มีเรื่องราวของวิถีชีวิต วิถีนานะครับ มีอาหารการกินที่เป็นวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นจะเป็นอย่างไรแบบไหน วันนี้ เที่ยวบ้านฉันเราจะพา ท่านผู้ชมมาเที่ยวกันไปดูกันครับ สถานที่แรกที่เราพาท่านผู้ชมมานะครับ ที่นี่กลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีซึ่งถ้ามาถึงจังหวัดตรังมาตำบลนี้สถานที่แรกที่ต้องมาครับ เขามีภูมิปัญญามีวิถีถิ่นที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชนและชาวบ้านที่นี่ครับ ผ้าทอที่นี่ดังระดับประเทศครับ กำลังทำไรได้กับนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของโรงทอซึ่งมีเขาเรียกกี่เนาะพี่เนาะกี่ทอเนี่ย1 2 3 4 5 6เกือบ10ตัวตรงนี้แบ่งเป็น3ส่วนครับ ด้านล่างจะเป็น โรงทอนะครับสำหรับ ชาวบ้านในชุมชนมาร่วมกันทอผ้าด้านบนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าทอที่นี่ตำนานต่างๆรูปแบบของลายต่างๆที่อยู่ที่นี่
พาไปพามานะ
หลายลายมากครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันส่วนด้านหน้าเมื่อเข้ามาถึงนะครับจะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผ้าทอที่นี่นะครับมีการแปรรูปเป็นเสื้อเป็น ต่างๆมากมายนะครับจะมีอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วยกัน นะครับไปกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อารอบ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เที่ยวบ้านฉันวันนี้ได้รับ เกียรติเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้เราอยู่ที่กลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีเราอยู่กับท่านประธานกลุ่มนะครับพี่อารอบนะครับซึ่งเป็นคน บุกเบิกเป็นคนทำให้ที่นี่เป็นที่รู้จักในระดับประเทศ กลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีมีอะไร ที่มาตรังแล้วต้องมาวันนี้ขออนุญาตพี่อารอบพาเราเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็เล่าเรื่องให้เราฟังนะครับ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะชื่ออารอบเรืองสังนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีหรือว่าผ้าทอบ้านเราอะค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้องโจ๊กนะคะก็คือพาน้องโจ๊กชมเรื่องราวความเป็นมาของ คนนาหมื่นศรีเรื่องราวของความรักของหญิงสาวที่จะ ทอผ้าให้คนที่เขารักก็คือคนที่เขาจะแต่งงานด้วยแล้วก็ทอไว้ให้ลูกชายบวชก็เรียกว่าผ้าห่มนาคหรือผ้าผู หรือว่าผ้าที่ต้องใช้ก่อนบวชอะค่ะแล้ววันสุดท้ายก็คือเตรียมตัวก่อนตายก็เรียกว่าผ้าพานช้างหรือว่าผ้าภูษาโยงที่เป็นความเชื่อกันว่า จะเป็นบันไดขึ้นสู่สวรรค์นะคะก็นี่เป็นความเชื่อของ เรื่องราวของคนนาหมื่นศรีนะคะความรักของเราสืบทอดกันมายาวนานก็ประมาณเกือบ200 ปีนะคะหญิงสาวส่งความรักส่งต่อเป็นโยชน์เป็นย่านเพื่อจะบอกเรื่องราวของสาวนาหมื่นศรีค่ะ
พี่อารอบครับนอกจากผ้าทอ นาหมื่นศรีแล้วเนี่ย ที่นี่เนี่ยมี ชุมชนที่ชาวบ้านที่เขาทำในเรื่องราวต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาเป็นวิถีชีวิตเป็นเรื่องของกิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ย มีอีกไหมครับ
มีค่ะเรามีของดีที่มากมายในตำบลนาหมื่นศรีนะคะเรามีข้าวเป็นข้าวบ่อยอดม่วงที่ปลูกกันเองและกินกันเองนะคะแล้วก็ เราจะมีรถรางนำเที่ยวนะคะก็คือเที่ยวได้ ใน one day trip ค่ะก็คือ1วันก็คือเที่ยว เริ่มต้นก็คือไหว้พระนะคะก็คือไหว้พระตั้นขุนจานะคะแล้วก็ เราก็วนไปก็คือไปทำลูกลม แล้วก็ เราจะไปเที่ยวก็คือไปที่ทุ่งทอรักนะคะก็คือไปลองไปอัดสาวไหมลองไปย้อมสีนะคะก็ แล้วก็ทำกิจกรรมและกินข้าวเที่ยงที่นั่นนะคะข้าวเที่ยงเราก็จะมีอาหาร เป็นอาหารพื้นถิ่นของเรานะคะก็มีแกงผักโหมหรือว่าแกงกระมิ้นแล้วก็ต้มกะทิส้มเม่านะคะแล้ว ทำผัดหมี่กะทินะคะก็เราก็มีถ้ำช้างหายที่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวได้แล้วก็เราก็มีร้านอาหาร หลายๆอย่างที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะแล้วก็วนมาก็คือจะมาเจอกับร้าน ลูกหยีนะคะลูกหยีเมืองตรังของเรานะคะก็ของคุณจาดีแล้วก็วนไปก็คือจะมีข้าวสารซ้อมมือของป้าแดงนะคะ
ครับ
และถ้าอีกงานหนึ่งก็คือถ้าจะไปดูเขาทำผึ้งโพรงนะคะ
ครับ
ก็จะมีการทำผึ้งโพรงแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นมีโคกหนองนาแล้วก็คือก็เป็นบ้านสัมมาชีพนะคะก็คือหมู่ที่หนึ่งตอนแรกก็คือเลี้ยงผึ้งโพรงแล้วก็ตอนนี้ก็คือเขาปลูก
ห้องน้องนาอ๋อ ครับ ครับ
กล้วยเล็บมือนางนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่จะทำก็คือใครสนใจที่จะมาเที่ยว1วัน
ครับ ครับ
one day trip นะคะ
ครับ
ก็อยากให้เชิญชวนแล้วก็พอเสร็จจากตรงนั้นมาก็คือกลับมาที่กลุ่มทอผ้าเรามีกิจกรรมที่จะให้ทุกคนทำก็คือทอผ้าในเฟรม นะคะแล้วก็ทำขนมฝามี แล้วก็ กินน้ำมะพร้าวอัญชันนะคะก็คือคู่กับข้นมฝามีนะคะแล้วทุกอย่างเรามีพร้อมเสร็จใน
โอ
one day trip นะคะ
พี่อารบครับทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเรื่องผ้าทอแล้วเนี่ยยังมี ชาวบ้านหรือผู้ประกอบการชุมชนนะครับที่เขาทำพริกแกง ดังเป็นลำดับต้นๆของตรังเช่นกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะก็เครื่องแกงแม่เอ๋ยค่ะก็คืออยู่หมู่ที่ 4นะคะก็เป็นเครื่องแกงที่เขาปลูก
อ๋อ อ๋อ
พืชทั้งหมดคือทั้งขมิ้นทั้งอะไรก็คือเขาปลูกที่บ้านของเขาทั้งหมดแล้วก็คือเป็นชาวบ้านที่มารวมตัวกันก็ประมาณ20กว่าคนนะคะที่ทำเครื่องแกงแม่เอ๋ยแล้วก็เป็นเครื่องแกงที่กินแล้วก็คือหมายถึงว่าทุกคนจะติดใจเพราะว่าเป็นเครื่องแกงที่ทำมาตั้งก็ประมาณเกือบ20
ครับ
ปีแล้วค่ะก็คือทำหลายๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการทำเครื่องแกงนี้ก็คือได้มารวมคนก็คือทำมาอยู่ด้วยกัน
ครับ ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าวันนี้ เราได้รับเกียรติจากพี่อารอบเราได้รู้จักนาหมื่นศรีเพิ่มขึ้น ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับพี่อารอบหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าหลังโควิดนี้ เราจะได้เจอกันที่นี่เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวบ้านฉันที่นี่ชุมชนนาหมื่นศรีมาเยี่ยมชมและมารู้จักกับพี่อารอบด้วยกันวันนี้ขอขอบพระคุณพี่อารอบมากๆครับ
ขายพวกนี้แหละพวกสมาชีพนี่แหละบอกว่าใครจะเอาใครต้องการอะไรบอกเอาเลย